ผ่างผ่างโชว์
ผ่างผ่างโชว์
ฉันขอเตือนเอาไว้ว่า
ยังไง
น้องคนนี้ออกมาเนี่ยผ่างได้แต่ในจอนะห้ามไปผ่างข้างนอก ถ้าผ่างข้างนอกทำไงดีนะ
ผมจะตามไปถ้ำมอง
ไม่ได้
มาดูกัน
เพราะว่าแขกรับเชิญ
มาดูกันว่าแขกรับเชิญของเราคนนี้หน้าผ่างขนาดไหน
ครับ ครับ
อ่า
น้องพลอยเชอร์มานบุญยศักดิ์
ย่า
เอ่อ
เฮ้อ
น้องพลอยคะเพลงประจำตัวน้องพลอยทำให้คนบางคนต้องเอาสเปรย์ฉีดส้วมมาฉีดตัว แปลกใจมากเพลงประจำตัวน้องพลอยเขาเหรอคะ
เพลงเมื่อกี้ เพลงประจำตัวผมเองครับ
คุณอะ
เพลงเผลอ
อ่า
เกี่ยวอะไร
เนี่ยเหรอ
เผลอเผลอมอง
อ๋อเขาอยากจะบอกว่างี้ครับเขาเตือนตัวเองว่าอย่าเผลอมองใครเพราะว่า
เพราะอะไรเพราะอะไรเพราะอะไรพูดไปเลย โดนด้วยนะ
เดี๋ยวพูดถึงพูดถึงเรื่องเผลอสำหรับพี่เหมียวนี่มีเผลอเหมือนกัน
อะไรคะ อะไร
เผลออะไร
เอาผัวเผลอแล้วเจอกัน
พี่ครับมันผมผมผม
มันมันจี๊ดใจ
ผมวิเคราะห์
ใจ
จี๊ดใจ
อย่างนี้
มันจี๊ดจี๊ด
จี๊ดใจ
ดูมาจากสามเทปแล้วเนี่ย
ค่ะ
ผมว่าไอ้โก้มันแอบคิดอะไรกับพี่
ที่แรกพี่ก็ไม่คิดตอนนี้ฉันคิดแล้วหนา
วันนี้น้องวันนี้น้องพลอยสวยพิเศษเลยนะคิ้วแดงด้วย
อ่าอ่าอ่า เออจะพูดอะไรจะพูดอะไร
พี่ชอบมากเลย
ทำไมพี่
แหมแล้วแล้วพี่ป๊อกล่ะคะ
ว้า เย้
นะเดี๋ยวมาเข้าเรื่องวันนี้วันนี้เรามีละครม
เอีอ
ละครมาแสดงด้วย
เรื่องอะไรฮะ
ละครเรื่อง
เรื่องแสนแสบ
เปลี่ยนเรื่องเขาเรียกเข้าเรื่อง
อ๋อที่ชอบพวกพีเรียดสิ
อ่า
เห็นในเรื่องลูกทาสมีกงมีกอดชอบอะสิ
อ๋อ
เอ๊ะแสนแสบ
เดี๋ยวโชว์ให้ดูเลย
ไม่ต้อง
เดี๋ยวโชว์ให้ดูเลยในลูกทาส
เดี๋ยวโชว์โชว์ก่อนหนู
แน่
เดี๋ยวพูดถึงตัวละครก่อนนะครับในเรื่องแสนแสบเนี่ยนะครับจะมีไอ้แผลงเนี่ยนะครับ
ครับ
เออพระเอก
เป็นพระเอกอ่าพี่โปรยเป็นนางเอกนะ
นางเอก
อืม
ครับมีไอ้เทียมไอ้เทียมเป็น
ฉันเล่นเอง
ตัวโกงป่ะครับผม
ผู้ร้ายนะฮะ มีกำนันแปลกนะครับกำนันแปลกนี่ก็จะเป็น อะไร
เป็นเป็น
พ่อพ่อ
เป็น
พ่อ
ของ
พ่อนางเอกไม่ใช่ผมหรอก
เป็นพ่อ
สี่ละสี่ละ
เอ่อก็มีเจ้าแม่เรียมนะฮะเป็นเจ้าแม่ที่สำคัญมากนะฮะอยู่ใต้ต้นไทรให้คนกราบไหว้นะฮะ
ห้า
เฮ้ยเดี๋ยวฮะงั้นเรื่องนี้พี่เหมียวก็ไม่ได้เล่นสิครับ
อ๋อมี
ทำไม
ไม่มีคนใช้
คนใช้ อ๋อ
เอ๊ะ ฉันไม่เคยเล่นเป็นคนใช้สิใครใครเห็นฉันเล่นเป็นคนใช้เรื่องไหนบ้างไหนพูดมาสิ
เอาขอเสียงคนเคยเห็นพี่เหมียวเป็นคนใช้หน่อย
ก็ได้ก็ได้
น้อยใจแล้วโถ
แต่แต่ตอนนี้ยังไม่รู้จะรู้ว่าใครเป็นใครต้องไปดูจากแผ่น
ไม่หรอก
ไปจอผ่านครับ
ป้ายก่อน
ปะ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 
ไปที่จอผ่าน
จอผ่าน
โปรย
จ๋า
เอ็งพูดตามข้านะ
จ้า
ข้าแต่ ศาลเจ้าพ่อขวัญ เจ้าแม่เรียม
ข้าแต่ศาลเจ้าพ่อขวัญเจ้าแม่เรียม
ข้าไอ้แผลง ขอสาบานว่า
ข้าโปรยขอสาบานว่า
ข้าจะโต๊ะอีโปรยไปตลอดชาติ
โอ้อะไรเนี่ย พี่แผงอะไรอ่ะ
โอ้ย
ใคร ใครจะเอาโต๊ะ เอามาแล้ว
เจ้าแม่เรียม
เจ้าแม่เรียม
ใช่แล้ว ข้าเจ้าแม่เรียม
ฮะ ข้าเจ้าแม่เรียม
ถูกต้อง เอามาเลยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่
อย่าอยู่เลย
ข้าฉันฉันฉันชื่อเจ้าแม่เรียมเป็นเจ้าแม่อยู่ที่ศาลนี่
อ๋อ
มาตั้งนานแล้วกับเจ้าพ่อขวัญ
ข้าขอโทษ
แม่เกือบตายอีกทีเน่แล้วขอโต๊ะทำไมเอาแต่โต๊ะอย่างเดียวจะพอเหรอเอาเก้าอี้ด้วยไหม จะได้คู่กัน เจ้าพ่อขวัญไม่อยู่
เอาก็
เจ้าพ่อขวัญไม่อยู่เจ้าพ่อขวัญไปรับบนไกลมากตอนนี้ที่ไหนที่ไหนก็บนขอให้เจอนั่นเจอนี่เองสองคนน่ะจะมาบนบานอะไรก็บนกับก็ได้อุ๊ยมา
โอ้ยว่าไงให้ปล่อย โอ้โห ไม่เจอตั้งนานพี่คิดถึงคิดถึงเอ
อย่ามายุ่งกับฉันนะ
อ ลวนลามเลยดีกว่า
อ่า
กุ๊ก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 มา
ว้าย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
อย่า
กุ๊ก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 
อย่าค่ะอย่าอย่า
เว้ย
อย่าค่ะอย่า
เอ็งยังรู้จักข้าไอ้แผลงเสือเพ่นน้อยไป
ไหนเสือเพ่น ไหนนี่มันกระต่ายนี่ กระต่าย
อ้าวเสือเพ่นไปแล้ว
แล้วไงอ่ะ
เพ่นเพ่นไปไหนไม่รู้
อ้าว
ธรรมดามีสองตัว มีเสือกินกระต่าย นี่กระต่ายกระต่ายอยู่เสือเพ่นแล้ว เสือเพ่น
โอ้โหตัวแค่นี้เหรอฮะ
เดี๋ยว นี่ยังไม่พอ
อะไร
ดู พ่อ แม่
ไหนปูอ่ะ
ข้างหลังนี่
มีจริงเว้ยเฮ้ยตัวแค่นี้กระจอกเด็กๆมามาลวนลาม
อย่าอย่าค่ะอย่าอย่าอย่า
เฮ้ยลำยองจัดการหน่อยด้วยลำยอง ผ่าน
อย่า อย่าทะเลาะกัน อย่าทะเลาะกัน
เฮ้ยมาหนักๆเลยเว้ยเฮ้ย
อย่าทะเลาะกันนะ อย่า อย่าอย่า อย่าทะเลาะกัน
ฮะ
พ่อ พ่อ
ฮะ
กำนันแปลกแต่
กำนันแปลกแต่จริง ดีมากฟังแล้วรู้สึกฮึกเหิม ข้าคือกำนันแปลกแต่จริง หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า believe it or not พบข้าได้เป็นประจำ ที่พัทยากลาง เอาละ ว่าแต่ว่าวันเนี้ยมันเกิดเรื่องอะไรกันขึ้นหือ
พ่อค่ะ มีกำลังแกหนูไอ้เนี่ยมีป๊อกอยู่แล้วของหนูอยู่
เฮ้ย
เนี่ยเนี่ย
ฮะ ขนาดนั้นเชียวหรือว่าต่อสิ
แล้วเจ๊นั่นไหมเนี่ย
อ๋อ
เนี่ยเนี่ย
เอาละ พ่อเข้าใจลูกแล้ว ทีนี้พ่อจะเล่าให้ฟังบ้างนะ รำคาญไหม มันน่ารำคาญ พ่อทนฟังไม่ได้เอาละใครก็ได้เล่าให้ข้าฟังที
คือว่าไอ้เทียม ไอ้เทียม ไอ้เทียมมันปลุกปั้มอีโปรยคนรักของข้า
ไม่จริง
ใช่
เอ็งต่างหากเอ็งหาเรื่องข้าใช่ไหม
จริง
ใช่ใช่
ลำยอง เอ็งหาเรื่องข้า
จริง
จะจริงยังไง
จริง
ไม่จริง
จริง
ไม่จริงไม่จริง
หยุด หมายความว่า เจ้าสองคนเนี่ย คิดที่จะแย่งลูกสาวข้าใช่ไหม
ใช่จ้ะพ่อจะแย่งหนูกันนะอืม
เอาละเอาละข้าพอจะเห็นใจเจ้าสองคน เมื่อคิดจะแย่งกันขนาดนี้แล้วก็ได้ แต่ว่าเจ้าจะต้องแข่งขันกัน
มาพังพังโชว์มาพังพังโชว์ไม่รู้จะดีจะยีต้องลองเอ้าพังพังกันให้สะใจ พังพังโชว์ ผ่างผ่างโชว์
อะไร
ชอบมาก
เขาเล่นละครกันอยู่
เน่ เน่
ๆเวลามีผางแล้วโดนอะไร
งงงงค่ะพี่
เดี๋ยวโดนกันหมดแต่ฉันไม่โดนคนเดียวผางนี้มีเพื่อพิสูจน์ว่าใครเอ่ยจะคู่ควรกับโปรยมากกว่ากัน
เต้นรำคู่โปร
เต้นรำคู่กับโปรย ก็
เฮ้ย
ไงอะ
ได้ไงวะ
ไอ้นี่ไง
จับจับเอ้ยหนุ่มเก่งวะหนุ่มเก่งวะ
แพ้แล้ว
วันนี้โต๊ะมาก
ก็อะไรก็ นั่นแหละท่าเดียวกันอ่ะ
พ่อกำนันรอพี่โดนนะพ่อกำนัน
ละเต้นละเต้นละเต้น ละเต้น
ดิฉันรู้สึกว่าผากนี้เป็นความสุขของคุณกรรชัย
พอพอพออย่างนี้มันไม่ยุติธรรมขอพ่อสักเพลง อ่ะเท่าที่พ่อดูแล้วเนี่ยพ่อว่าไอ้แผงเต้นสะใจพ่อมาก
ฮะ
ตอนคุยกับเพื่อนผม
เฮ้ย
เริ่มมา
ได้ยังไง
ไอ้แผงอ่ะ
จะแพงได้ยังไง
กำนันนะเว้ย ขอโทษ
โอเคให้อภัย
เออไม่เป็นไรเอา
แต่มันไม่ได้ข้าเต้นเก่งนะ
หยุดชัดอัพ ไปละ
เฮ้ย
ไปได้แล้วปะ
เฮ้ยทำงี้ได้ไงวะ ฝากไว้ก่อนเถอะ
ใช่พี่
สักวันนึงเถอะไอ้ดูไอ้แผงไอ้กำนัน เอาไงดีวะลำยอง
ระบายกับสารเลยพี่
แหม ไอ้เก๊
เทียม
นั่นแหละเทียมแล้วเก๊ไหมล่ะ เองก็อย่ามาใช้กำลังมีอะไรอยากจะได้นะบอกเจ้าแม่เรียมได้ไม่เห็นจะต้องมาทุบทบสารกันเลย
เจ้าแม่เนี่ย
ใช่แล้ว
เฮ้ยเจ้าแม่
ข้าน่ะบอกได้นะว่าเองอะควรจะทำยังไงถึงจะได้ตัวนางโปรยกลับมา
โม
จับปลาตรงไหนนะวันเนี้ย
อีโปรยมันเดินมาแล้วเว้ย
เฮ้ยใช่ไหม
ไม่ได้ปลาสักตัวเลย
เข้ามาใกล้รู้เว้ย เข้ามาใกล้รู้เว้ยโม โม
อุ๊ย
โม
ควายอุ้ย น่ารักน่าเอ็นดูจังเลยโถ คงหิวใช่ไหมจ๊ะ
โม
อ๋ออีต้องกินหญ้าให้ดูหน่อยนะแหม อ่ะกินหญ้ากินหญ้า ทำไมเรากินเข้าไปกินเข้าไป โอ้
โม
แหมเว้ย
โม
วันนี้อยากขี่ควายจังเลยเว้ยแหม
โอ้ยควายก็อยากให้ขี่เหมือนกัน โอ้ โอ้
แต่ไม่เอาดีกว่าขี่ควายอันตรายไปจับปลาดีกว่า
โม โม
อ่ะ ไม่เห็นจับปลาได้ตัวอะไรไปเกี่ยวเบ็ดกันหมดเลย
โม
ตายแล้วควายตกน้ำนะ ช่วยด้วยช่วยตัวเองไม่ได้ช่วยด้วย
อีโปรย อีโปรย อีโปรยอยู่ไหน อีโปรยอยู่ไหน
ปล่อย ปล่อยพ่อ
ฮะ
ปล่อยตกน้ำใครก็ได้ช่วยปล่อยด้วย ปล่อยตกน้ำ
โปรย ฮะ โปรย ระริกระริก ไหน ไอ้แผงแกบอกว่าอีโปรยมันตกน้ำแล้วมันอยู่ไหน Where is she ระริกระริก ระริกระริก
มาร้องไห้ทำไมเหรอ เป็นอะไร
ท่าน ท่านคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใช่ไหม
แน่นอน
งั้นช่วยลูกด้วยเถอะ
มีอะไรเหรอ
ลูกทำขวานทองตกไปในน้ำ อยากให้ท่านช่วยงมให้สักทีจะได้ไหม
ได้ แต่ขวานอะไรที่ตกไปละ
เฮ้ย ไม่ใช่ลูกกระเทวดาคนตัดฟืน อันนี้เรื่องแสนแสบ
เออ
แสนแสบรู้ไหม
เออ ใช่ใช่ใช่ข้าเจ้าแม่เจ้าแม่เหลี่ยม
ขอโทษ เจ้าแม่
เหลี่ยม อืม
ท่านพอจะช่วยได้ไหม
ช่วย
อีโปรยมันหายไป
ได้จะให้ข้าช่วยเหรอ ถ้าให้ช่วยก็ได้แต่ว่าเจ้าจะต้องทำให้ข้าพึงพอใจ
พึงพอใจเหรอ
อืม
ท่านอยากได้อะไรล่ะ
มาพังพังโชว์มาพังพังโชว์ไม่รู้จะดีจะยีต้องลองเอ้าพังพังกันให้สะใจ พังพังโชว์ พังพังโชว์
อะไรอ่ะ เดี๋ยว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 
เอาแล้วสิ เอาแล้วสิ
อะไรอ่ะ
อะไรไม่รู้รู้แต่ชอบ อะไรก็ได้แต่ชอบ
อย่าอย่าอย่าบอกนะว่าให้มาปั้มกันตอนนี้
ขอบคุณ
วัวครับวัวครับ
ใช่
เฮ้ยพี่อะไรอ่ะ
จะได้ผ่าง ยังผ่าง
อะไร
ผ่างเจ้าแม่เรียมขอพูด เขาเพิ่งเอามาให้เดี๋ยวนี้ ผ่างนี้มีเพื่อให้เจ้าแม่เรียมพึงพอใจผ่านผู้ช่วยกล้ามใหญ่ของเจ้าแม่คนนี้คือว่า คือว่า ไม่รู้ว่าใครอะนะ พ่อ พ่อแปลกหรือเอ้ยพ่อแผง
ของแท้ของแท้
พ่อแปลกกำนันแปลกกับพ่อแผงเนี่ยจะต้องเลือกสามทางนี้มีมีสามทางเลือก
พ่อแผง อะไรอ่ะ
ไปดูกันมะในสามแผ่นป้ายนี่มีทางเลือกสามอย่างจะต้องถูกดีดมะกอกหกที
ฮะใครเด็ด
ใครที่เป็นคนถูกดีดมีสามทางเลือกอยู่ในป้ายนี้นะคะคือหนึ่งถูกดีดคือหนึ่งกำนันแปลกโดนสองเจ้าแผงโดนหรือว่าทั้งพ่อกำนันและแผงโดนดีดมะกอก
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวสาธิตดีดมะกอกหน่อยนะคะ นะ
แล้วตานี่ไม่คิดจะโดนบ้างเลยเหรอ
เขาเป็นคนดีด
ตาย
ให้น้องพลอยเป็นคนเลือกดีกว่า
น้องพลอยเลือกเลยค่ะ
อ่า อ่าน้องพลอยเลือกเลยแล้วกัน
เอาไทเกอร์ค่ะไทยรักไทเกอร์
น้องพลอยเลือกไทเกอร์ว้าว
ไทเกอร์
เดี๋ยวว่า
อย่าอย่าอย่า
ต่อให้หน่อยต่อให้ ดังมากดังมากดังแล้ว ดังมากดังมาก โอ้ยแรงมากเลยไม่เอาเว้ย
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เอง
อย่าพูดมากเร็ว อุ้มอุ้ม
เดี๋ยวผมทำเสียงให้เฉยพอแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกรรชัย
น้ำตาไหลน้ำตาคอ
เราเพื่อนกันหรือเปล่า
โอ้ยอะไรเรา
ช่วงนี้ไม่มีเพื่อน
ไหนไหนบอกว่ามีทุกข์ร่วมเสพ มีสุขร่วมต้านอะไรเนี่ยเอาเป็น
มีมะกอกมาร่วมดีดก่อนมา
อ่าได้เดี๋ยวผม
เออ
ผมรับให้มันทีหนึ่ง
เออเออ
อ่าผมรับให้เพื่อนทีหนึ่ง
เอาลองดู
เออ
เอาข้างล่างข้างบน
ลอง ลอง
แม่
ลองลองดู
น้ำใจงามเหลือเกินไอ้เทียมเอ้ย
ลอง ไม่ลอง
เอาลองดู
พี่ผมขอผมรับ
ผมก็ขอทีหนึ่ง
ผมผมรับแทนเขา
อ่ะลองดู
เอาเบาๆนะ
นี่เวลามัน
ผมจะเบาที่สุด
เดี๋ยว
รัก
ไม่เคยเอา
เฮ้ย
เขาขอทีเดียวเขาขอทีเดียว
ลูกผู้ชาย คำไหนคำนั้น
เออ
เร็วๆจะได้เล่นละครกันต่อ
เออทำให้มันสวยๆ
พี่อย่าพี่อย่าออกไปไกลมากดิ
ขอบคุณมากค่ะ
อันเดียวเดี๋ยว
ถึงไหนเลยลืมเลย
เอาลืมเลย ลืม อันนี้ไม่แดงแล้วทีแรกแดงทีสองเขียว
เจ้าแม่เฮ้ยไม่ขอแล้วดีกว่ากลัวโดน
นี่ไม่ต้องขอแล้วเดี๋ยวบอกให้เลยไม่ต้องละลืมไอ้ที่เมื่อกี้ไปซะ
ทำไง เออ
นะ <laughs> ในเมื่อควายมันมาฉุดลูกสาวเองไปเองก็ต้องปอเป็นควายตัวเมียไปล่อ
โรย
เอาอยู่ๆก็เป็นพระเอกเว้ย
แล้วมันเล่นไม่ได้มันเจ็บนิ้ว
ข้าจะต้องปลอมตัว ปลอมตัวเป็นควาย เพื่อจะไปพูดช่วยอีปลอยคนรักของข้า
ระริกระริก
กระซิกกระซี
พ่อ พ่อต้องปลอมเป็นควายกับฉัน พ่อต้องปลอมเป็นควาย
เออ
เล่นกับฉันสองคน
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย นั่นมันควายตัวเมียนี่หว่าขนมันลายดอกด้วย
เออ
น้องสาวจ๊ะน้องสาวมาแถวนี้ได้ยังไง
เฮ้ย
เฮ้ย ไอ้แผง ควายพูดได้ว่ะ
เอาเหรอ
แสดงว่าควายมันพูดได้จริงๆแต่เราไม่เคยคุยกับมัน
ใช่
อ่ะผูกมิตรกับมันไว้ดีไหม
เออมันเข้าใจว่าเราเป็นควายตัวเมียเราต้องเป็นควายตัวเมียเลย
เอาได้เลย
เอาเอาเอาพูดกับมัน
พี่คะ
เฮ้ย ควายพูดได้เว้ย
เออไม่เคยเห็นเลยเนี่ย
เออมันต้องคุยกับมันซะหน่อย
เออไปพี่คะ พี่
คะ
พี่ชื่ออะไรคะ
อ๋อพี่ชื่อบุญเลิศนะน้อง
ฮะ ตายแล้วผีหลอก
ไม่ใช่พี่เป็นควายโคลนนิ่ง
เหรอคะพี่
จ้ะ
เขาของพี่ช่างสวยนี่กระไร
เขาของน้องก็น่ารักเหมือนกันนะเนี่ย
จ้ะพี่จ๋า
เออพี่ว่าเราลองเอาเขามาชนกันดีไหม
ดีค่ะพี่
อ่ามามาสิมา
มาค่ะพี่
มามาอ่า อ่า อ่า
โอ้โห หนีหนีดีกว่าเว้ย
เฮ้ยอีปอย เอ็งจะไปไหนอ่ะ
อ้าว พี่ชื่ออะไรนะลืม อ้าวพี่เทียมหายหายตกมาแล้วเหรอ
ใช่ ข้านี่ละไอ้เทียมตกมัน
ฮะ ไอ้เทียม ทีแรกก็แกนั่นเอง
เหงื่อเหงื่อแตก เยอะมาก
ฮะ คำจริงๆว่ะปลอมเป็นควาย
ฮะ ไอ้กำนันแปลกไอ้แผลน นี่เอ็งกล้ามาเป็นควายมาหลอกข้าใช่เหรอฮะ
อ้าวก็เองปลอมก่อนทำไมล่ะ
เอ็งอะไรปลอมก่อน
เองอะปลอมก่อน
พวกนี้มันต้องมีขวิดเว้ยเขามา
เอาเอาไว้เอาปิดไว้
เว้ยมีขวิดหน่อยเว้ย เฮ้ยมา
อย่าชอบกันโอ้ยเจ็บ
มาเลย มึงมีขวิด
โอ้ยโดนเหรอ
มาเลยมาเข้ามาอยู่กับพี่มา
โดนสิ
มาพังพังโชว์มาพังพังโชว์ไม่รู้จะดีจะยีต้องลองเอ้าพังพังกันให้สะใจ พังพังโชว์ พังพังโชว์
กลัวเนี่ย ทางเนี้ยจะต้องลงโทษวุ่นวายต่อหน้าศาลเจ้าแม่กันนักใช่ไหมของแสนแสบเนี่ยวุ่นไปหมดเพราะพวกแกเพราะฉะนั้นทุกคนทุกคนทุกคน
เดี๋ยวไอ้ก้ามไอ้กล้ามใหญ่นั่นไปยัง
ยัง
ไม่
ยัง
ไม่ก็เปล่า
ยัง ทุกคนเลยต้องถูกลงโทษจากสามวิธีจากสามแผ่นป้ายนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรโดนอีก
เดี๋ยว
ไม่
แล้วเหรอ
ไม่คิดจะโดนอะไรกับเขาบ้างเลยเหรอเราอ่ะ
เออแหมเป็นคนผ่างโดยมันก็เสียกฎอ่ะ
ไม่รู้เอาอะไรดีอ่ะเอาปักพีนละกันปัก
เอาละ
ป๊อปพีน
พีน รำราวกระทบไม้มือ
รำลาวกระทบไม้มือ ห่างห่างชิดเออ
ต้องเรียงหน้าเรียงหน้าไม่ใช่ไม่ใช่
ห่าง ห่างห่างชิด
นี่เรียงหน้าเรียงหน้าอย่างนี้
ชิดห่าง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 เนี่ยเหรอ ห่างห่างชิด
เออ
ห่างห่างชิดเฮ้ยไม่ได้ว่ะดารา
นี่นี่นี่
อ่ะ ห่างห่าง
ดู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 
นี่แหม